บ้านม่วง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ สุขาดี มีความสุข
โรงเรียนบ้านม่วงของเรามีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบหกคน มีห้องน้ำทั้งหมด สิบสอง ห้อง แบ่งเป็นห้องน้ำชาย หก ห้อง และห้องน้ำหญิง หก ห้อง
มีการดูแลปรับปรุงซ่อมแซมให้พร้อมใช้อยู่เสมอ มีการปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ ห้า ส คือ
สะอาด ห้องน้ำโรงเรียนของเราสะอาด ไม่มีกลิ่น ไม่มีคราบสกปรก มีการจัดเวรในการทำความสะอาดอยู่ทุกวัน
สะดวก ห้องน้ำของโรงเรียนเรามีแบบชักโครกและนั่งยอง พร้อมอ่างล้างมือ เพียงพอต่อจำนวนนักเรียนของเรา สบาย ห้องน้ำของโรงเรียนเรามีระบบน้ำ มีการแยกห้องน้ำชายหญิง คุณครูและนักเรียนสามารถใช้ห้องน้ำเดียวกันได้
สุขลักษณะ ห้องน้ำของเรามีอากาศถ่ายเท ไม่มีกลิ่นรบกวน
สวยงาม ห้องน้ำของเรามีการจัดสภาพให้สวยงาม และเป็นระเบียบเรียบร้อย
นอกจากนี้โรงเรียนของเรายังนำ บี เอ็ม ซี Model Based Management Culture ซึ่งเป็นโมเดลของโรงเรียนในโครงการ สุขาดี มีความสุข
เบส ห้องน้ำของเรามีมาตรฐาน ห้า ส
แมเนจเมนท์ ห้องน้ำของโรงเรียนเรามีการจัดบริหาร ติดตาม ตรวจสอบ และการทำเวรประจำวันอยู่เสมอ
Culture โรงเรียนของเราปลูกสร้างวัฒนธรรมในการใช้สุขาที่ดีให้กับนักเรียน สร้างความตระหนักในการใช้สุขารวมกันในสังคมต่อไป เพื่อสนองนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ โครงการ สุขาดี มีความสุข